ไปดูการใช้สื่อนะคะในการปกป้องให้เด็กและเยาวชนนั้นห่างไกลจากบุหรี่ไฟฟ้ากันนะคะ สื่อในสังกัดสำนักประชาสัมพันธ์เขต ห้า และ หก ค่ะ สัมมนาสื่อมวลชนผนึกกำลังผลิตสื่อ เพื่อเป็นการปกป้องเด็กและเยาวชนต้านกระแสบุหรี่ไฟฟ้าในกลุ่มเยาวชนค่ะ ที่โรงแรมต้นอ้อยแกรนด์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานางมุจรินทองนวลผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตหกสงขลาเป็นประธานในพิธีเปิดการสัมมนาสื่อมวลชนเพื่อปกป้องเด็กและเยาวชนจากการเสพติดบุหรี่ไฟฟ้าจัดขึ้นโดยมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ร่วมกับกรมประชาสัมพันธ์ศูนย์พัฒนาศักยภาพกำลังคนด้านการควบคุมยาสูบสนับสนุนโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการเสริมสร้างสุขภาพสสสโดยมีสื่อมวลชนในสังกัดสำนักประชาสัมพันธ์เขตห้าและสำนักประชาสัมพันธ์เขตหกจำนวน สี่สิบห้า คนจาก สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ตัวแทนเครือข่ายสื่อมวลชนศูนย์ข่าวปลอดควันจังหวัดสงขลาสมาคมจันเซี่ยวการแพทย์และสาธารณสุขและมูลนิธิสร้างสุขมุสลิมไทยเข้าร่วม
จากสถานการณ์การระบาดของบุหรี่ไฟฟ้าในกลุ่มเด็กและเยาวชนพบว่ามีผู้เสพหน้าใหม่ที่อายุน้อยเพียง สิบสาม ปี และจากการสำรวจของสำนักงานสถิติแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบว่าอัตราการสูบบุหรี่ของประชากรไทยที่อายุ สิบห้า ปีขึ้นไปล่าสุดเท่าร้อยละ สิบเจ็ดจุดสี่ มีจำนวนผู้สูบบุหรี่เท่ากับ เก้าจุดเก้า ล้านคน อีกทั้งยังมีการลักลอบนำบุหรี่ไฟฟ้าเข้ามาจำหน่ายในสถานศึกษา ประกอบกับกลยุทธ์ของการตลาดของบริษัทผู้ผลิตที่มุ่งเป้าที่เยาวชน สร้างภาพลักษณ์ให้บุหรี่ไฟฟ้าเป็นเหมือนของเล่น มีกลิ่นหอมที่สำคัญเยาวชนหญิงสูบบุหรี่ไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้น และยังพบว่าผู้เริ่มใช้บุหรี่ไฟฟ้าอายุน้อยที่สุดอยู่ที่ เจ็ด ปี และจากการ ข้อมูลที่มีการสำรวจพบเยาวชนไม่เชื่อว่าการใช้บุหรี่ไฟฟ้าทำให้เป็นโรคหัวใจและหลอดเลือด ไม่เชื่อว่าการใช้บุหรี่ไฟฟ้าทำให้ปอดอักเสบรุนแรง ไม่เชื่อว่าการสูบบุหรี่ไฟฟ้าส่งผลเสียต่อสมองและการเรียนรู้ ดังนั้นการปกป้องเด็กและเยาวชนให้รู้ทันภัยบุหรี่ไฟฟ้า จึงเป็นสถานการณ์ที่ต้องดำเนินการเร่งด่วนครับ
นางมุจรินทองนวลผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตหกสงขลากล่าวในฐานะตัวแทนกรมประชาสัมพันธ์ว่ากรมประชาสัมพันธ์มีความมุ่งมั่นที่จะสนับสนุนการรณรงค์ป้องกันการเสพติดบุหรี่ไฟฟ้าในเด็กและเยาวชนโดยจัดทำแผนงานการสื่อสารและประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องผ่านสื่อต่างๆเพื่อสร้างการรับรู้ถึงพิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้ามากยิ่งขึ้นเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้การแพร่ระบาดของบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าได้เข้าถึงกลุ่มเยาวชนค่อนข้างมากโดยเฉพาะบุหรี่ไฟฟ้าซึ่งกลุ่มผู้ผลิตนั้นมีการพัฒนารูปแบบและกลิ่นให้เป็นที่ถูกอกถูกใจน้องๆเยาวชนเริ่มตั้งแต่เด็กในระดับประถมซึ่งจะถูกล่อลวงได้โดยง่ายฉะนั้นสิ่งที่ต้องเร่งรณรงค์จะต้องใช้สื่อทุกรูปแบบสื่อวิทยุโทรทัศน์สื่อวิทยุกระจายเสียงสื่อออนไลน์และสื่อบุคคลรวมถึงสื่อเครือข่ายต่างๆของสำนักประชาสัมพันธ์เขตห้าและเขตหกในการสร้างความตระหนักรู้ชี้ให้เห็นพิษภัยของโทษของบุหรี่ไฟฟ้าว่ามีอันตรายอย่างไร จากความเชื่อเดิมๆว่าบุหรี่ไฟฟ้าสูบแล้วไม่ติด สูบแล้วไม่อันตราย สูบแล้วเลิกได้ง่าย ซึ่งเป็นความเข้าใจที่ผิด โดยความเป็นจริงแล้วบุหรี่ไฟฟ้านั้นอันตรายมากกว่าที่คิด ดังนั้นการเผยแพร่ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับผลกระทบของบุหรี่ไฟฟ้าให้เข้าใจง่ายต่อผู้รับสาร รณรงค์เช่นการใช้ภาษาที่เข้าถึงกลุ่มวัยรุ่น ภาษาที่เข้าถึงกลุ่มผู้สูงอายุ หรือการใช้ภาษามาลายูท้องถิ่นในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ เนื่องจากพบว่ายังมีผู้ที่สูบบุหรี่อยู่มาก และจะต้องดำเนินการรณรงค์อย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่รณรงค์เฉพาะในช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมวันงดสูบบุหรี่โลกของทุกปีเท่านั้น เพื่อเป็นการปกป้องเด็กและเยาวชนจากพิษของบุหรี่ไฟฟ้าอย่างยั่งยืน
คงจะต้องใช้สื่อทุกรูปแบบในส่วนของสำนักประชาสัมพันธ์เขตหกเราก็มีทุกสื่อค่ะไม่ว่าจะเป็นสื่อวิทยุสื่อโทรทัศน์นะคะสื่อออนไลน์แล้วก็สื่อบุคคลรวมทั้งเครือข่ายต่างๆที่มีซึ่งคงจะต้องมีการจับมือกันแล้วก็วางแผนการทำงานที่สำคัญนะคะก็คือในเรื่องของชี้ให้เห็นถึงพิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้าว่ามีอันตรายอย่างไรจึงและบุหรี่ไฟฟ้านั้นอันตรายมากกว่าที่คิดมากกว่าที่ทุกคนได้ยินเพราะฉะนั้นค่ะสิ่งนี้จึงต้องมีการต้องมีการรณรงค์อย่างหนักแล้วก็มีการทำซ้ำ เป็นที่โชคดีว่าในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เรามีนักสื่อสารมวลชนที่สามารถใช้ภาษามาลายูได้และเรามีนักสื่อสารมวลชนที่ในพื้นที่ของเราที่สามารถใช้ภาษาไทยถิ่นใต้ได้นอกจากภาษากลางแล้วตรงนี้เราคิดว่าคงจะต้องใช้ภาษาที่เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ทุกกลุ่มและก็จะต้องมีการรณรงค์อย่างต่อเนื่องไม่ใช่แค่ในช่วงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมของทุกปีแต่ต้องมีการรณรงค์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าทั้งนี้เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนและกลุ่มเยาวชนนั้นได้ตระหนักถึงพิษภัยบุหรี่
มากที่สุดนะคะเพราะว่าเป็น
รองศาสตราจารย์นายแพทย์เทิดพงษ์ทองศรีราชภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์กล่าวว่าอุตสาหกรรมบุหรี่ไฟฟ้าจะมุ่งเน้นมาที่การทำการตลาดในกลุ่มเด็กและเยาวชนมากขึ้นและจะเห็นได้ว่าเยาวชนในประเทศไทยใช้บุหรี่ไฟฟ้ามากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงอย่างมากด้วยรูปลักษณะของบุหรี่ไฟฟ้าที่ออกแบบเป็นลายการ์ตูนรูปโฉมภายนอกแทบดูไม่ออกว่าเป็นบุหรี่ไฟฟ้าอาจทำให้ผู้ปกครองเนี่ยไม่ทันสังเกตรู้ไม่เท่าทันกลยุทธ์ของการตลาดของบริษัทผลิตบุหรี่ไฟฟ้าและผู้ปกครองบางส่วนอาจคิดว่าบุหรี่ไฟฟ้านั้นอันตรายน้อยกว่าบุหรี่มวนแต่แท้จริงแล้วพิษของบุหรี่ไฟฟ้ายังมากกว่าบุหรี่มวนอีกด้วยนะครับจึงอยากฝากไปยังผู้ปกครองและสถานศึกษาได้ช่วยกันสอดส่องและเฝ้าระวังบุตรหลานไม่ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวหรือริที่จะสูบบุหรี่ไฟฟ้าหากิจกรรมที่สร้างสรรค์ให้บุตรหลานได้ห่างไกลจากบุหรี่ไฟฟ้าครับ
บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเขามามุ่งเน้นที่จะทำตลาดนะครับในกลุ่มเด็กและเยาวชนมากขึ้นเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้เลยว่าเยาวชนในประเทศไทยเนี่ยนะครับใช้บุหรี่ไฟฟ้านะปัจจุบันเนี่ยมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะซึ่งก็น่าห่วงมากๆนะครับเพราะว่าจริงๆบุหรี่ไฟฟ้าในเด็กและเยาวชนเนี่ยมันเกิดผลมากกว่าในผู้ใหญ่นะครับเช่นทำให้การทำงานของสมองเนี่ยมันผิดปกติไปด้วยแล้วในระยะยาวก็คือมันจะมีผลส่งผลทำให้เกิดสุขภาพโรคทางสุขภาพจิตอะไรตามมานะครับทั้งเรื่องของสมาธิสั้นหรือแม้กระทั่งเรื่องของ ไอ คิว ที่อาจจะ drop ลงนะครับมากกว่าปกติด้วยนะครับแล้วก็พ่อแม่หลายคนไม่ได้รับรู้จริงๆว่ามันพิษภัยของมันไม่ได้ด้อยกว่าบุหรี่มวนเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้พ่อแม่ก็ตระหนักในเรื่องนี้ด้วยแต่หลายคนเนี่ยนะครับก็คือว่าไม่รู้ว่าลูกสูบบุหรี่ไฟฟ้าเพราะด้วยความที่บุหรี่ไฟฟ้าก็ทำมาให้มันไม่มีกลิ่นเหมือนบุหรี่ธรรมดานะครับหรือบางทีเป็นกลิ่นหอมเลยเหมือนน้ำหอมนะฮะ เพราะฉะนั้นก็เป็นอันที่พ่อแม่จะต้องสอดส่องเฝ้าระวังนะคอยดูเหมือนกันนะว่าลูกเราใช้บุหรี่ไฟฟ้าด้วยหรือเปล่าโรงเรียนอาจจะต้องหนึ่งก็คือประกาศว่าโรงเรียนของเราไม่ใช่แค่ปลอดบุหรี่ธรรมดาด้วยก็ต้องปลอดบุหรี่ไฟฟ้าด้วยแล้วมากกว่านั้นก็คือคุณครูอาจจะต้องคอยสอดส่องดูแลนะครับเราเคยเจอเคสในพื้นที่ภาคใต้ที่เด็กเอาบุหรี่ไฟฟ้าเด็กประถมด้วยนะฮะเอาบุหรี่ไฟฟ้าไปไปแบบเปิดในห้องมีไอระเหยอะไรออกมาเพราะคุณครูไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเป็นบุหรี่ไฟฟ้าเพราะว่าเขาทำมาเป็นตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักนะฮะแต่ว่ามันเห็นเป็นพอร์ตมีตัวดูดออกมาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่เราอาจจะต้องเป็นงานหนักของพวกเราทุกคนเลยนะฮะที่ต้องเอ่อประชาสัมพันธ์ให้ดูว่าบุหรี่ไฟฟ้ามันรูปร่างลักษณะมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะครับสื่อไม่ว่าจะเป็นสื่อออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นการประชาสัมพันธ์ในทุกรูปแบบมีผลในการลดการติดบุหรี่ไฟฟ้า
ในการทำงาน นะฮะวันนี้ต้องได้
ในงานสัมมนาครั้งนี้ผู้เข้าร่วมได้รับการอบรมในหัวข้อที่หลากหลายนะครับอาทิหัวข้ออันตรายของบุหรี่ไฟฟ้าต่อหัวใจและหลอดเลือดบุหรี่ไฟฟ้าภัยคุกคามเด็กและเยาวชนและพลังของสื่อมวลชนในการสื่อสารเพื่อสร้างค่านิยมที่ไม่สูบบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้านอกจากนี้ยังมีกิจกรรมกลุ่มในหัวข้อพัฒนาสื่อรณรงค์เพื่อปกป้องเด็กและเยาวชนจากการเสพติดบุหรี่ไฟฟ้าเพื่อสร้างความเข้าใจและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างผู้เข้าร่วมและเพิ่มศักยภาพในการเผยแพร่ข้อมูลให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่ยังมีประสิทธิภาพครับ